ที่หนึ่งนะครับ
อบต.นาเพียงสาวไทโส้กุสุมาลย์
รอบที่สองนะครับ ตอนนี้ผมเสียดายความสวยของคุณหมอจิ๊ดจ๊าด ก็เลยให้นั่งในร่มก่อนนะครับ นั่งในร่มก่อน ขอบพระคุณมากครับ
จักหน่อย จักหน่อยพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็ลำดอก ตอนนี้กำลังพากันหลบแดดเนาะ ออกแดดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันเยิ้มนะ <laughs> โอ้ย สาวโซ่ มีแต่ผู้งามๆ นะพี่น้องเอ้ย
เหลือเวลาอีก 15 นาทีนะครับ เราจะเริ่มพิธี
ผู้สาวอยู่แข่งก็มีพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้งามคือกัน ทางแข่งกัน
บายศรีสู่ขวัญผูกข้อต่อแขนนะครับ ท่านพูนชัย ก็คิดว่าทางคณะเจ้าโคตรวงศา เจ้าจ้ำ คือสิพร้อมเนาะนะครับ อีกประมาณ 15 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอคณะกรรมการทุกท่านทุกฝ่ายได้เตรียมความพร้อมนะครับ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเค กุสุมาลย์
แก่ใน
ชม อบต.กุสุมาลย์ งานไทโส้
จุ้มผี
เพิ่นได้
มื้อนี้ตอนเช้านะครับ
อันนั้น เพิ่นมีบวงสรวงเจ้าเมืองคนแรก ผู้สาว เพิ่นมาขายผ้าไหม
ให้อยู่ดีมีแฮง
ซิ่นไหม ซิ่นมี่
เป็นงาน
น่าจะซิ่นมี่
ปีใหม่ โซ่ประจำสู่ปี
ข้ามพี่น้อง
และ
อันนี้สาวนาเพียง อันนี้สาวนาเพียง อันนั้นก็สาวนาเพียงพี่น้อง
เริ่มดำเนินการ
สาวนาเพียง
จัดตั้งแต่ปี
สาวไทโส้กุสุมาลย์ ผู้งามๆ
2524 เป็นต้นมา จนถึงจวบปัจจุบันนะครับ ปี 2568 44 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเราชาวอำเภอกุสุมาลย์ โดยมีท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอจุดเครื่องทองน้อยสักการะพระอารันอาสา
สาวสำน้อย ถือว่าเป็นการ สาวไทโส้
แล้วเสร็จนะครับ ในการพิธีบวงสรวงพระอารันอาสา จากนั้นก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ พิธีบายศรีสู่ขวัญ ท่านประธานนะครับ ท่านนายอำเภอ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ
เลาะเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เลาะเบิ่งนางงาม
ผู้มีเกียรติ
นางรำบ่ผิด
ก็จะมานั่งล้อม
เลาะดูนางรำ
พานบายศรีนะครับ พานบายศรีแล้วก็ร่วมกันประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ โดยมีหมอสูตรเพิ่นสินำกล่าวสู่ขวัญแล้วเสร็จนะครับ ก็จะผูกข้อผูกแขน
โซนนี้
ตามลำดับในส่วนนี้นะครับ
มีกิจกรรม
ก็ถือว่าเป็นอันแล้วเสร็จในช่วงที่เราร่วมประกอบพิธีบวงสรวงพระอารันอาสาและบายศรีสู่ขวัญ จากนั้นก็จะเป็นการ ซ้อมนะครับ ซ้อมรำบวงสรวง
ระบายสี
จะมีการซ้อมก่อนนะครับ รอบแรกซ้อมก่อนนะครับ ซ้อมรำบวงสรวง ซ้อมรำบวงสรวงแล้วเสร็จหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่จะมีการรำบวงสรวงจริงนะครับ ก็
เอาจะคันบ่
จะเป็นการ
อาจจะคันบ่
เปิดงานนะครับ
อาจจะคันบ่
ในพิธีรำบวงสรวง
ได้การ ได้การ
รายงานนะครับ โดยผู้กล่าวรายงานคือประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกุสุมาลย์นะครับ
งดงาม
คืออาจารย์แมน มาแก้วนะครับ ท่านก็จะกล่าว
คักน้อง คัก แจ๋ว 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 แจ๋ว
การรำบวงสรวงในวันนี้ต่อประธานในพิธี ประกวดรำโซ่
สาวโซ่มาเบิ่งรถงาม
สถานศึกษาในเขตอำเภอกุสุมาลย์ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ
สาวไทโส้ขึ้นรถงาม
ขออนุญาตท่านผู้ชัยแป๊บเดียวนะครับ ท่านผู้ชัยหลบมาอยู่ร่มก่อนก็ได้นะครับ เรายังรอ ในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมพิธีพี่น้อง ตอนนี้กำลังเตรียมพิธีนะพี่น้องเนาะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนาเพียงเก่าสนธิราษฎร์สามัคคี
ทางคนกำลังนั่ง รอหยัง รอให้แดดร่มลมตกจักหน่อยพี่น้อง
2 นะครับ
มันก็สิได้
ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการธัญพร
ฟ้อน
คำ
รำบวงสรวง เจ้าเมืองคนแรก
ห้วยกอกหนองเค็มนะครับ ก็ขอบคุณในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขอบคุณในความ
พิธีรำบวงสรวงของเจ้าเมือง
ร่วมกิจกรรมทุกอย่างนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ รถเก๋ง กน 8450 นะครับ สกลนครสีดำนะครับ โตโยต้า ขอขยับให้กับรถรับส่งนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นรถรับส่งนักเรียนต้องกลับนะครับ ขวางทางการออกนะครับ ขอความกรุณานะครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม ท่านผู้อำนวยการธนิต เหลาแก้วนะครับ
โอ้ ที่ระบายสี
มาร่วมเป็นเกียรติในช่วงรำบวงสรวง
ที่ระบายสี
นะครับ ใน
ศูนย์การ
เย็นวันนี้
ศูนย์ส่งเสริม
พร้อมกับนำลูกหลานจากโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม มาร่วมกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมครับท่านผู้ชัยครับ
ครับ ซึ่งงานเทศกาลโซ่รำลึกของเราทุกปีนะครับ เราก็มีการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆ
สวัสดีครับ ในส่วนนี้ ผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ ก็จะมีสำคัญสำคัญนิทรรศการนะครับ
สาวเมื่อย เมื่อย สาวเมื่อยบ่
ไม่ได้นะครับ ก็มีทางด้านปีนี้นะครับ ทางด้านนิทรรศการภาษาโซ่นะครับ นิทรรศการทางโรงพยาบาลกุสุมาลย์นะครับ
พี่น้องเอ้ย ถึงเวลาถึงปี
โดยท่าน
ฤดูกาลรำบวงสรวงเจ้าเมือง
นะครับ ประธานศูนย์เครือข่ายนะครับ กุสุมาลย์ 1 นะครับ ท่านด็อกเตอร์วิชัย มั่นพลศรีนะครับ พร้อมเครือข่ายนะครับ ศูนย์เครือข่ายกุสุมาลย์ 2 นะครับ คุณปิ่นมณี คุณปิ่นเกตนะครับ คุณปิ่นเกตนะครับ มณีเนตรนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านงิ้วศิริราชบำรุงนะครับ ประธานศูนย์เครือข่ายและสมาชิกเครือข่ายกุสุมาลย์ 2นะครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ กุสุมาลย์นะครับ นางสาวอัญชลี แผนบุตรนะครับ มาร่วมนิทรรศการนะครับ สำนักงานการเกษตร